คลิปนี้พามากินไอศครีมโคนกูริโกะค่ะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะ มากับน้องที่ทำงานหนึ่งคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องวิวค่ะ อ่ะโชว์หน่อย เป็นกูริโกะเนาะ ได้มาจากท็อปค่ะ อันนี้แพ็กเกจสามสิบเก้าบาทเนาะ น้องวิวกินรสอะไร
เป็น salted caramel และรสดาร์กช็อกโกแลตนะคะ
อ่ะเดี๋ยวโชว์นะซอง ของพี่เป็นรสนมและรสดาร์กช็อกโกแลตค่ะ อ่ะมารีวิวกันเนาะว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่โชว์ของพี่ก่อนนะ นี่แพ็กเกจ นี่ขาย นี่สวยน่ากินน่ะ ดูดิ มีแบบ เป็นแบบลายนม and ช็อกโกแลตเนาะ น้องบิวแกะอยู่พี่กินก่อน แพ็กเกจน่ารักเนาะ น่ารักมาก อืม
เชิญ
เป็นรสนมหอมนมมากค่ะ แล้วแบบ ตรงเครื่องนี้เป็นช็อกโกแลตกรอบๆไหนน้องวิวกินซิบอกเพื่อนๆสิรสน้องวิวรสชาติเป็นไง
อืม
น่ารักอ่ะนี่ไม่มันดึก
คาราเมลผสมช็อกโกแลตอะ อร่อย
อืมเข้ามาอีก
หอมด้วย หอมด้วยอ่ะ
ยื่นที ยื่นหน้าเห็นไหม เนาะ
อืม
ทำแพ็กเกจดีมากเลยอ่ะ แบบว่าที่จับแบบไม่ต้องเลอะมือ
ปรับสะดวกด้วย
อืม เฮ้ยดูดิเฮ้ย อืม ฟิน
อืม
สามสิบเก้า
มันหอมอ่ะ
หอมเนาะ
หอมมากเลยค่ะ
ราคาน่ารักอยู่เนาะสามสิบเก้าบาท
กลิ่นคาราเมลคือมาแบบเต็มมากแล้วรสชาตินี่คือแบบดาร์กช็อกโกแลตแบบกำลังอร่อยเลยอันเนี้ย
เออ อืม อันนี้ได้มาจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ที่อื่นน่าจะมีเนาะ ลองไปหาดูกัน อันนี้ของพี่หอมนมมาก หวานกลมกล่อมลงตัว อืม อร่อยอ่ะ อืมกัดกินโคน แต่โคนเขาไม่กรอบนะ ออกนุ่มๆ อืม
อื
อร่อย
ม อร่อยมากเลยอ่ะ มันมีความกรอบๆตรงขอบๆที่เป็นช็อกโกแลตด้วยอ่ะ
อืม เป็นน้องที่ทำงานจ้าชวนเพิ่นมาออกคลิปนำ อืม
เหมือนกันเลย
ว้าย ขออภัยค่ะ หลุด
อร่อยมาก มันนิ่มด้วย หอมอ่ะ
ของพี่ไม่ค่อย
ไม่หอมขนาดนี้เนี่ย
ของพี่ไม่ค่อยมีกลิ่นนะ แต่เวลากินแล้วมันแบบรสชาตินม
ข้าวมันถึก
อืม เวลาเรากินของอะไรที่มันอร่อยอร่อยแล้วมัน เหมือน
ถึงจะทำ happy
มีความสุขเนาะเออ
อืม พาไปได้แล้วก็เลยขนาดนี้
เนาะ เอาละค่ะเพื่อนๆ อร่อยไปลองได้ค่ะ สามสิบเก้าบาท เนาะ ขอจบคลิปนี้กันเนาะ บ๊ายบาย